คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคน Fishing War ในวันนี้เรามาด้วย point หนึ่งพันสี่ร้อย point นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะหลังจากจบห้องพิเศษห้องนี้นะครับ อ้าวไม่ใช่ห้องพิเศษเนี่ยว่าห้องธรรมดาเนี่ยโอเคงั้นก็ลุยกันเลยครับผม แหมนึกว่าจะเปิดมันเป็นห้องพิเศษนะไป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  เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาค้อนมาด้วยเอ้ยนี่ไงค้อนติดครับผม โอเคงั้นขอเลย อ่ะฟาดไปที ได้มาสามร้อยยี่สิบโอ้ก็ถือว่าได้ point คืนนะครับผมมางั้นเราเอากบเกาะต่อเลยครับผม ไปลุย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  แต่ว่ากบเลือดเหลือหกอุ้ยสามร้อยหกสิบโอเคมาครับ มาได้ point คืนนะทุกคนอาจจะเป็นยังไม่ได้เป็นกำไรนะครับผมแต่ก็อ่ะถือว่าได้อยู่นะ อุ้ยเดี๋ยวพันแปดเลยเหรอเชี่ยวว่าโบนัสมานะครับผมกับตัวราชานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สามพันแล้วนะครับผมโอเคก็คุ้มแล้วนะรอบนี้ อ่ะไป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 ขอลดหน่อยเลยลดเหลือห้าพอคลิปนี้ อ่ะลุยต่อเลยครับผม
เจ้าคู่ควร
อืมแต่ก็ลดเริ่มลดเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอย่าลดงี้ดิไม่เอา โอ้โหจริงๆก็ไม่ติดนะเอาจริงๆ เฮียอยู่ๆทุกอย่างก็ตึงเลยอะอะไรวะ ถามจริงโบนัสมึงจะมาแค่รอบเดียวแล้วมึงก็จะไม่ให้อะไรกูเลยนี่ก็เกินไป มากลับที่สองพันสี่ได้นะครับ
ราชา
โอเคขึ้นแปดโอ้โหขึ้นแปดก็ไม่เข้าอ่ะทุกคน
เจ้าคู่ควร
เฮียราชาอยู่ก็เหนียวอีกแล้วอะอะไรวะ โอ้ยเฮียบวกไม่ทันไรเองกู ลดอีกแก มันยังต้นคลิปอยู่ทุกคนผมยังไม่อยากเลิกไงตอนนั้นอะแต่กลายเป็นว่าโอ้ ต้องมาเสียอีกแล้วกูคลิปนี้ โอ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบโอเคมา
เจ้าคู่ควร
ได้อยู่ อ่ะได้พอยคืนกลับมาแล้วนะครับผมแถมบวกเป็นกำไรด้วยมา ถอนไป ปักเขาให้
จงลงมา
ได้มาแปดร้อยอุ้ย ชื่อของเก่ากูก็เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้อยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยนะครับมาเท่ากับว่าคลิปนี้ผมก็ได้กำไรมาถึงหนึ่งพันสามร้อยนะ แต่ก็ไม่น่าเข้าแล้วมั้งเออตรงนี้เนี่ยดูดิ ไม่เข้าอีกแล้วนะ ถามจริงทำไมไม่เข้าไปกูบ่อยจังเกินไปเปล่าวะ เนี่ยราชาไม่เข้าเลยอ่ะดูดิโอ้ห้าร้อยหกสิบตอนนั้น ผมมาห้าร้อยหกสิบก็คือแบบส่งท้ายโอ้ เลจัดสามร้อยหกสิบมา
โอ้ไม่นะ
เออนี่ไงกบมาแล้วครับผมโอเคผมว่าผมพักมือดีกว่าว่าตอนนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับผมดูทรงได้ขึ้นลงขึ้นลงรัวๆแน่ถ้าเกิดเรายังเล่นต่อนะครับผมผมว่าเราพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่ที่ สองพันหกร้อย นะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้นะครับงั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย